สวัสดีตอนเช้าทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนไปขุดกระปูนานะจ๊ะ เราก็จะไปกับลูกชายสองคน เดินไปตามทุ่งนาเลย อันนี้จะเป็นน้องวัวของเราเอง น้องก็เดินไปแล้วนะทุกคน นำหน้าแม่ไปเลยจ้า เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เราจะไปเจออีแม่ข้างหน้านะ นี่เจออีแม่แล้ว อีแม่ฟันพื้นอยู่ น้องก็จะไปสำรวจหนองสระนะทุกคน เดินวนไปวนมา วนไปวนมา นี่หนองสระของเราเอง อยู่กลางทุ่งนานะทุกคน อันนี้ก็กองฟาง เจอรูปูแล้ว ทุกคนเจอรูปูแล้ว เราก็เรียกอีแม่มาขุดให้นะ เพราะว่าวันนี้เรามาเป็นตากล้องนะทุกคน อีแม่ก็ขุดไปเลยจ้ะ ยืนขุดนะทุกคน เพราะว่ารูมันลึกมาก ขุดไปเรื่อยๆจ้ะ อ้าว จกแล้วจ้ะ ลึกจริงทุกคน ได้แล้วหนึ่งตัว ได้แล้วเราก็จะยัดลงไปในข้องแบบนี้นะทุกคน ดึงฟางออก อ้าว ดึงไม่ได้ ยัดลงไปเหมือนเดิม อ้าว ตัวที่สองจ้ะทุกคน อีแม่ได้แล้ว เป็นตัวผู้นะ งามใหญ่มาก อ่า ตัวที่สามจ้า ยืนขุดเหมือนเดิมทุกรูเลยนะทุกคน เพราะว่ามันลึกมาก อีแม่ก็ขุดไปจ้า นี่ ไอคิวกำลังเดินหาสำรวจรูปูนะทุกคน เดินตามยายไปแล้วจ้ะทุกคน ด็อกแดกไปแล้วจ้ะ นี่ ยายเจอแล้ว ไอคิวกำลังเดินไปหานะทุกคน คือมากเลยน้องถือข้องจ้ะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่บ้านของเราเอง บรรยากาศทุ่งนานะทุกคน นี่น้องก็จะมาดูยายขุดปูนะ ขุดถึงแล้วทุกคน อีแม่กำลังจกนะ มันลึกมาก ได้แล้วตัวเล็กมาก ไม่สมกับรูเลยทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะไปหาอีกหนึ่งตัวนะ ก็จะได้ทั้งหมดห้าหกตัว อีแม่ก็ขุดเจออีกแล้วจ้ะ ขุดลงไปใกล้จะถึงตัวปูแล้วทุกคน อีแม่จกลงไปแล้วนะ นี่ได้มาตัวอย่างใหญ่เลย ไอคิวก็เดินมาแล้วจ้า เรากำลังจะกลับกันจ้ะทุกคน เจอรูหนึ่งรู นี่อีแม่ก็ไปผูกงัวอยู่นะ ไอคิวยืนดูทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับบ้านกันนะ ปูนาของเราที่ได้มาจากทุกคน สี่ห้าหกตัวนะจ๊ะ เราจะมาทำอาหารเช้าให้ไอคิวกินนะ ไอคิวชอบปูมาก แล้วเราก็จะมาเขี่ยถ่านนะ โชคดีมากเลยที่ยังมีถ่านเหลืออยู่ เราก็เอาถ่านใส่เข้าไปนะทุกคน แล้วก็ผาหม้อ วี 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 แบบนี้นะ เสร็จแล้วถ่านก็มีไฟแดงๆขึ้นมาแล้ว เราก็จะไปเก็บตะไคร้มานะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาล้างปูนะ แล้วก็ล้างล้างล้าง แล้วก็เทน้ำตัวนี้ทิ้งไปนะ เทไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะล้างปูให้สะอาดนะทุกคน นี่ได้ปูมาแล้วสะอาดเรียบร้อย นี่เครื่องปรุงของเรานะทุกคน เราก็จะปรุงแบบง่ายๆ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่รสดี เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลา แล้วเราก็จะมัดตะไคร้ลงไปนะ ใส่ให้ตัวปูของเราหอมนะทุกคน นี่ใส่ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปตั้งไฟนะทุกคน นี่แล้วก็ใช้ฝาหม้อปิดไว้ ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีก็สุกแล้วนะทุกคน เราก็ไม่ได้กะเวลาเหมือนกัน สุกเรียบร้อยทุกคน ทีนี้เราจะเทใส่จานนะ เอาไปให้น้องกินนะทุกคน นี่ อาหารโปรดมาแล้ว อีแม่ก็จะแกะให้น้องนะ น้องก็จะกินแบบอร็ดอร่อยนะคะทุกคน จำแบบนี้เลยจ้ะ กินเองไม่ต้องป้อนเลยจ้ะทุกคน นางชอบมาก ถ้าชอบคลิปนี้ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป